ตอนที่ 102 ข้อเสนอแนะเพื่อสร้างสันติภาพในจังหวัดชายแดนภาคใต้ตอนที่ 4
เสียงที่คุณอาจไม่เคยได้ยิน เสียงที่คุณคิดว่าเป็นเพียงคนข้างหลังในสังคม วันนี้เสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ พร้อมแล้วที่จะเล่าเรื่องราวของชีวิต ครอบครัว และชุมชนท้องถิ่นชายแดนใต้สู่คุณ ภายใต้สถานการณ์ความขัดแย้ง และภาวะยากลำบากที่ต้องก้าวข้ามให้ได้ เพื่อนำไปสู่ความเข้าใจ และการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ ท่ามกลางความหลากหลาย
ขอความสันติจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ เสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ โดยในวันนี้มีดิฉันอัศรารัตการันมาเป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ คุณผู้ฟังคะ วัตถุประสงค์ข้อหนึ่งของโครงการวิจัยเชิงปฏิบัติการ เสียงจากผู้หญิงในครอบครัวและชุมชนท้องถิ่น คือเพื่อให้ทราบถึงแนวทางในการสร้างความมั่นคงของชีวิตและสันติภาพในจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ หลายตอนที่ผ่านมานะคะ เราได้นำเสนอหลากหลายมุมมองจากนักวิชาการในการสร้างความมั่นคงและสันติภาพให้เกิดขึ้นในบ้านเราค่ะ วันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ฟังไปฟังเสียงให้สัมภาษณ์ของนายแพทย์นิรันดร์ พิทักษ์วัชระ คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ คุณหมอนิรันดร์เป็นท่านหนึ่งค่ะ ที่ให้ความสำคัญและสนใจแนวทางการสร้างสันติภาพให้เกิดขึ้นในจังหวัดชายแดนภาคใต้ เราจึงได้สัมภาษณ์คุณหมอนิรันดร์ถึงการมีส่วนร่วมของประชาชนในการเป็นผู้กำหนดนโยบายในพื้นที่ และหลักสิทธิมนุษยชน สิทธิทางการเมือง ว่าประชาชนสามารถมีส่วนร่วมทางการเมืองได้มากน้อยเพียงใด โดยมีหัวหน้าโครงการวิจัยเสียงผู้หญิงของเรา คุณโสรยาจามจุรีร่วมพูดคุยและสัมภาษณ์กับคุณหมอนิรันดร์ด้วยค่ะ คุณผู้ฟังคะ ก่อนอื่นเราไปฟังคุณหมอนิรันดร์ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องสิทธิมนุษยชนกันก่อนค่ะ
หลักสิทธิมนุษยชนเนี่ยมันมีหลักที่พื้นฐานอยู่ 3 อย่าง 1 คือสิทธิพลเมือง 2 คือสิทธิการเมือง 3 คือสิทธิทางด้านสังคม หลักสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมืองเนี่ยเป็นหลักพื้นฐานในระบอบประชาธิปไตย นั่นหมายความว่ามองประชาชนนั้นเนี่ยเป็นพลเมืองที่มีความอิสระและก็พึ่งตัวเองได้ ในขณะเดียวที่สำคัญมากที่สุดพลเมืองในระบอบประชาธิปไตยคือเป็นพลเมืองที่สามารถตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐที่ไม่เป็นธรรมได้ ไม่ใช่พลเมืองที่หวังพึ่งเพียงจากรัฐ ตรงนี้เป็นหลักการที่สำคัญที่เราจะปกป้องไม่ให้เกิดเป็นรัฐที่ฉ้อฉล ดังนั้นเอง การมีส่วนร่วมของประชาชนในทางการเมืองเป็นสิ่งที่มีความสำคัญ เพราะการมีส่วนร่วมในทางการเมืองที่สำคัญนั้นเนี่ยคือการมีส่วนร่วมในการตรวจสอบ นั่นหมายความว่าพลเมืองต้องลุกขึ้นมาตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐที่ไม่เป็นธรรม ต้องลุกขึ้นมาโวยวาย ต้องลุกขึ้นมาในการที่จะฟ้องร้อง นะฮะการใช้อำนาจรัฐในกระบวนการยุติธรรมที่เกิดขึ้น ดังนั้นการมีส่วนร่วมทางการเมืองจึงไม่ได้จำกัดแค่การชุมนุมคัดค้าน แต่หมายถึงการที่ประชาชนนั้นใช้กระบวนการต่างๆในรัฐธรรมนูญ ที่จะทำให้เกิดความเป็นธรรม นอกจากนั้นเนี่ยการมีส่วนร่วมของประชาชนที่สำคัญที่สุดนะก็คือการมีส่วนร่วมในการกำหนดนโยบายในพื้นที่ การกำหนดตรงนี้เราเรียกว่าการกำหนดนโยบายสาธารณะของภาคประชาชน ที่เน้นการมีส่วนร่วม แล้วตรงนี้เนี่ยครับมันจะทำให้การมองยุทธศาสตร์ของการแก้ไขจัดการ3จังหวัดภาคใต้นะเป็นการมองที่สอดคล้องต่อความหลากหลายทางวัฒนธรรม ความเป็นอัตลักษณ์และประโยชน์ของประชาชนเป็นตัวตั้ง ถ้าตราบใดก็ตามนโยบายในเรื่องของการจัดการสามจังหวัดภาคใต้ยังอยู่บนพื้นฐานของการใช้อำนาจรัฐหรือผลประโยชน์ ถึงแม้ว่าจะทุ่มเงินมาเป็นหมื่นล้านแสนล้าน เงินเหล่านี้เนี่ยก็จะไม่ตกประโยชน์ถึงประชาชน แต่ตรงข้ามจะตกเข้าไปอยู่ในกลุ่มผลประโยชน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้นโยบายและใช้เงินต่างๆ เหล่านั้นเนี่ยไปไม่ตรงจุดกลายเป็นการใช้เงินที่เหมือนตำน้ำพริกละลายแม่น้ำไม่สามารถแก้ปัญหาอย่างตรงจุดได้ หรือบางครั้งก็กลายเป็นการใช้เงินในการพัฒนาที่ทำลายชุมชนสามจังหวัดภาคใต้ด้วยซ้ำไป
เราไม่ปฏิเสธนะคะคุณหมอว่าความรุนแรงที่เกิดขึ้นเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือมาจากผู้ใช้ความรุนแรงที่มีแนวคิดเรื่อง ต้องการแบ่งแยกดินแดนอันนี้ในรายงานของกส.ก็ระบุไว้ด้วยนะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือมาจากทางเจ้าหน้าที่รัฐเองนะคะที่ใช้ความรุนแรงใช้อำนาจโดยไม่ชอบ ต่อเรื่องคนที่มีแนวคิดเรื่องของการแบ่งแยกดินแดนนี้นะคะคุณหมอมีทัศนะต่อการที่จะใช้แนวทางในเรื่องของสิทธิมนุษยชนนี้นะคะคือนอกเหนือจากการมองเรื่องการจัดการโดยการใช้กฎหมายถ้าเขาใช้ความรุนแรงแล้วเนี่ยแนวทางอื่นคุณหมอที่อาจจะบอกว่าการเมือง นำการทหารอะไรอย่างนี้นะคะหรือแนวทางในการที่จะส่งเสริมการใช้สิทธิมนุษยชนเพื่อสร้างความเข้าใจต่อคนเหล่านี้เนี่ยให้เกิดการปรับเปลี่ยนในเรื่องของการใช้วิธีการคุณหมอมีข้อเสนอตรงนี้ยังไงบ้างคะ
นี่ฮะคือปัญหาที่มันวุ่นวายในสังคมไทยขณะนี้ไม่ใช่แต่เรื่องสามจังหวัดภาคใต้ แม้ทางเรื่องของวิกฤตการณ์ทางการเมืองก็เกิดจากการมองอุดมการณ์ทางการเมืองที่แตกต่างกัน ซึ่งถือว่าเป็นโลกปกติในระบอบประชาธิปไตยคนมีความคิดทางการเมืองที่แตกต่างกันได้ ในกรณีสามจังหวัดภาคใต้เนี่ยเป็นการมองอุดมการณ์ทางการเมืองที่ต้องการให้พื้นที่สามจังหวัดภาคใต้เนี่ยเป็นพื้นที่อยู่ในกระแสของวัฒนธรรมของอิสลาม ซึ่งตรงนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องผิดเป็นเรื่องถูกต้องเพราะนี่คือสิ่งที่เติบโตมาจากรัฐ นะฮะที่เป็น อิสลาม เป็นรัฐปัตตานี ซึ่งถือว่าเป็นรัฐที่เป็นเอกราชส่วนหนึ่งในอดีตการที่ผ่านมาเมื่ออุดมการณ์ตรงนี้เราต้องการรักษาไว้เนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดว่าการใช้สิทธิในการต่อสู้ทางการเมืองนั้นนะท่านอาจารย์ปรีดีย้ำไว้เสมอว่าจะต้องเป็นการใช้สิทธิ ที่อยู่ในขอบเขต นั่นหมายความว่าการใช้สิทธิที่เกินขอบเขต กระทบต่อเสรีภาพของผู้อื่น กระทบต่อความสงบเรียบร้อย กระทบต่อเรื่องของชีวิตและสุขภาพ นั่นคือการใช้ความรุนแรงนั่นเอง ดังนั้นการใช้ความรุนแรงในการบริหารทางการเมืองของอุดมการณ์ที่แตกต่างกันนั้นเนี่ยตรงนั้นไม่เรียกว่า การต่อสู้ด้วยอุดมการณ์ทางการเมืองระบอบประชาธิปไตยตรงนั้นเรียกว่าการสร้างสงครามมวลชน หรือการปฏิวัติประชาชน ซึ่งตรงนี้เป็นแนวทางที่ไม่น่าจะถูกต้อง เพราะนั่นหมายความว่าการใช้กำลังของประชาชน มาตอบสนองต่อการต่อสู้ช่วงชิงอำนาจและผลประโยชน์ ซึ่งในประสบการณ์ทั้งในอดีตและปัจจุบันเราพบว่าการต่อสู้ของกลุ่มอำนาจต่างๆ เพื่อช่วงชิงอุดมการณ์ทางการเมืองนั้นเนี่ยส่วนใหญ่มักจะเป็นผลประโยชน์ของกลุ่มอำนาจมากกว่า อย่างเช่นเราเห็นในเรื่องการต่อสู้ที่บอสเนีย ผมเองไปดูงานที่บอสเนียมา สิ่งที่เห็นอยู่ในขณะนี้ ก็คือชีวิตที่สูญเสียไปเป็นจำนวนหลายหมื่นหลายแสนคนซากปรักหักพังนะของบ้านเรือน รอยกระสุนและความแตกแยกของคนที่มีความคิดต่างกันในเชื้อชาติและศาสนา แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยกลุ่มหน้าเหล่านั้นเนี่ยก็ไม่ได้เหลียวแลในการที่จะมาช่วยเหลือประชาชน นั่นหมายความว่าสภาพจะเหมือนว่าช้างสารมาชนกัน แต่ว่าหญ้าแพรกกับแหลกลาน เพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นสามจังหวัดภาคใต้หรือการที่ความขัดแย้งทางการเมืองของสังคมในปัจจุบันนี้ที่ขัดแย้งจนกระทบไปถึงทุกสถาบัน จึงเป็นสิ่งที่เราจะต้องมาสรุปว่าแนวทางในการดำเนินการตรงนี้เนี่ยในระบอบประชาธิปไตยนั้น คือการที่จะต้องต่อสู้ในทางการเมือง อันที่หนึ่งคือต่อสู้ในการเมืองในระบบรัฐสภา นั่นคือการเรียกร้องในการที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงการจัดการ3จังหวัดภาคใต้ อย่างเช่นทำให้เกิดเป็นการเปลี่ยนแปลงที่อยู่บนพื้นฐานของหลักของการกระจายอำนาจ นะเขตเศรษฐกิจพิเศษ ซึ่งตรงนี้เนี่ยในการปกครองของประเทศไทยขณะนี้ก็มีอยู่ เช่นพัทยาก็เป็นเขตพิเศษ กทมก็เป็นเขตพิเศษ เราก็ต้องทำความใจในเชิงของรัฐสภา ให้ยอมรับว่านี่ไม่ใช่เป็นการประกาศเป็นเขตอิสระ นะครับ ไม่มีการควบคุมแรงสิ้น แต่เป็นเขตที่สามารถมีการปกครองแบบพิเศษเพื่อให้สอดคล้องต่อภูมินิเวศวัฒนธรรมนะอันที่สองก็คือการที่ทำให้นะรัฐชาติส่วนกลางยอมรับในความหลากหลาย และทำให้เกิดมีการลักษณะของการปลดปล่อยในเรื่องของการทำงานในพื้นที่ที่เน้นคนในพื้นที่มากขึ้นนะที่เน้นในเรื่องของระบบภาษาวัฒนธรรมนะฮะนั่นคือการปลดปล่อยในเรื่องของความที่ตกอยู่ภายใต้การควบคุมในเรื่องของสังคมวัฒนธรรมจากส่วนกลาง และที่สำคัญที่สุดก็คือจะต้องทำให้เกิดสิทธิเสรีภาพในทางเศรษฐกิจ ที่อยู่บนพื้นฐานของเศรษฐกิจวัฒนธรรมชุมชน ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับที่ประชาชนในพื้นที่จะต้องลุกขึ้นมาผลักดันในเรื่องของนโยบายการพัฒนา ที่เราเรียกว่าเศรษฐกิจวัฒนธรรมชุมชน หรือเรียกว่าเศรษฐกิจพอเพียงที่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ตรัสไว้ ตรงนี้มันจะสอดคล้องต่อหลักรัฐธรรมนูญก็คือว่ารัฐธรรมนูญนั้นเนี่ยไม่ได้เน้นเรื่องเศรษฐกิจการลงทุน ไม่ได้เน้นเรื่องธุรกิจ แต่รัฐธรรมนูญปกป้องให้เกิดความเป็นธรรมระหว่างเศรษฐกิจการลงทุน และเศรษฐกิจที่เราเรียกวัฒนธรรมชุมชน นี่คือสิ่งที่ผมคิดว่าเรามีแนวทางในการต่อสู้ในการทำงานในพื้นที่ที่ผมคิดว่าประชาชนนะฮะและภาคประชาสังคมนักวิชาการนะฮะและข้าราชการในพื้นที่เนี่ยครับรวมทั้งนักต่อสู้มนุษยชนเนี่ยต้องสร้างนะฮะแนวทางการต่อสู้ในทางการเมือง ในทางเศรษฐกิจในทางสังคม เพื่อให้เกิดประโยชน์อย่างแท้จริงนะครับถ้าตรงนั้นประโยชน์นั้นไม่เกิดกับพื้นที่แล้วเนี่ยนี่คือแนวทางการทำงานในระบอบประชาธิปไตยที่เน้นในเรื่องของหลักสิทธิเสรีภาพ และความเสมอภาคและการมีส่วนร่วมของประชาชน
คุณผู้ฟังคะนั่นก็เป็นเสียงของนายแพทย์นิรันดร์พิทักษ์วัชระ คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ คุณหมอนิรันดร์บอกว่า การมีส่วนร่วมของประชาชนในการกำหนดนโยบายในพื้นที่ชายแดนใต้เป็นสิ่งที่สำคัญค่ะ เพราะจะทำให้มองยุทธศาสตร์ของการแก้ไขจัดการ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ เป็นการมองที่สอดคล้องต่อความหลากหลายทางวัฒนธรรม ความเป็นอัตลักษณ์และประโยชน์ของประชาชนเป็นตัวตั้งอย่างแท้จริง และคุณหมอนิรันดร์นะคะยังทิ้งท้ายไว้ด้วยว่า แนวทางการทำงานในระบอบประชาธิปไตย คือเน้นในเรื่องของสิทธิเสรีภาพ ความเสมอภาค และการมีส่วนร่วมของประชาชนค่ะ คุณผู้ฟังคะที่เราพูดคุยกันในวันนี้นะคะ ก็เป็นหลักคิดและคำแนะนำดีๆ จากคุณหมอนิรันดร์พิทักษ์วัชระ ผู้ที่มีความรักความห่วงใยและต้องการเห็นความสงบสุขเกิดขึ้นในจังหวัดชายแดนภาคใต้ของเราค่ะ คุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังเรื่องราวดีๆ และน่าสนใจเหล่านี้ได้ในรายการเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้สำหรับวันนี้ดิฉันอัศรารัตการันต้องลาไปก่อน ขอความสันติจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีค่ะ
รายการเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ สะท้อนเรื่องราวของชีวิต ครอบครัว และชุมชนท้องถิ่นชายแดนใต้ ท่ามกลางสถานการณ์ความขัดแย้งที่ต้องก้าวข้ามให้ได้ ผ่านมุมมองของผู้หญิงนักวิจัย สนใจติชมรายการติดต่อหมายเลขโทรศัพท์ 073 336 490 ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย สำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่อง มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี และสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งนี้